สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิสานิเวสานนท์ ชื่อเล่นชื่อมะปางค่ะ ตอนแรกอาพามาโบสถ์ค่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน ไม่มีรูปปั้นให้สักการะ ไม่เห็นว่ามีพระเจ้าค่ะ ตาหนูมองไม่เห็นก็เลยไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงค่ะ ไม่เชื่อค่ะ พอมาได้สักสองสามอาทิตย์ก็รู้สึกว่าอยากจะเชื่อพระเจ้าค่ะ หนูมาคริสตจักรค่ะ แล้วหนูอธิษฐาน พระเจ้าก็ตอบรับคำอธิษฐานของหนูค่ะ ตอนนั้นไม่สบายค่ะ ก็อธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็รักษาให้หนูหายค่ะ ตอนแรกเรียนแบบก็จะง่วงนอนค่ะ ก็แล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็ตอบรับทำทำให้หนูไม่ง่วงค่ะ ก็เรียนแบบหนูไม่เข้าใจเลยค่ะ ก็ไม่เข้าใจที่ครูสอนแล้วก็ แล้วก็ทำไม่ถูกค่ะ ก็เลยอธิษฐาน อยู่ดีหนูก็เข้าใจเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ป ห้า ก็เกรดประมาณ สามจุดสองศูนย์ ค่ะ พอขึ้นป หก แล้วอธิษฐานต่อพระเจ้าก็เกรดก็ สามจุดห้าสิบ กว่าขึ้นค่ะ มาเพื่อที่นี่รู้สึกอบอุ่นกว่าเวลาไม่สบายใจอะไรก็ถามเขาก็ให้คำปรึกษาหรือว่าคำแนะนำที่ดีกว่าค่ะ ก็รู้สึกว่าสังคมที่เชื่อพระเจ้ารู้สึกอบอุ่นกว่าค่ะ รู้สึกว่าพระเจ้าทรงรักเราค่ะ เพราะพระเจ้าทรงช่วยเราทุกๆเรื่อง เรื่องการเรียน เรื่องการอยู่ในสังคม เรื่องการที่ออกไปสู่สังคมภายนอกค่ะ ที่เราไม่เคยอยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าก็ดูเราทุกที่ที่เราไปค่ะ